2 1 สวัสดีครับพบกับมอมอคาเมียครับกับ Mortal Kombat 5 ครับ Mortal Kombat 5 นะครับ Operation ไม่รู้อะจำไม่ได้ แต่ภารกิจเขาเนี่ยคือ เล่นโดยไม่ใช้ปืนของตัวเองครับทั้งปืนพก ปืนหลักเนี่ยไม่ใช้สามารถใช้มีดใช้ระเบิดได้ แล้วก็เก็บปืนชาวบ้านมาเล่นได้ครับแต่ปืนของตัวเองไม่ได้นะ รุ่นเดียวกันได้คลาสเดียวกันได้แต่ว่าใช้ของตัวเองไม่ได้นะครับ เอาละเราจะดูกันว่าผมจะเล่นได้ไหมจะฝืนใจไม่ลั่นฆ่าใครได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะ ฝืนใจไม่ลั่นฆ่าใครได้ไหม คือลั่นได้แต่อย่าไปฆ่าใครเขานะ โห โอ้โหใช้มีดได้ ใช้มีดได้ มีดได้ระเบิดได้ไม่รู้เลย หำ กูสกอร์-1จะบ้าตาย เดี๋ยวกูจะไม่ลั่น ได้ปืนแล้วครับผม ปืนมา เอ้ามีคนเหยียบระเบิดตายแล้ว ควายเนื้อแท้ แสดงว่ากับระเบิดอันนั้นเนียนนะวางไว้หลังบันไดไม่มีใครเห็น หรือมันไม่คิดจะมองวะ โอ้แต่แหลกแหลก แหลกแล้วเนี่ย แหลกเกมมิ่ง โอ้โหแล้วดูมันโยน เดี๋ยวห้องนี้เล่นกันกี่คนเนี่ย4 คน มีกูคนเดียวเลยวะ2 คน เอ้า ตายเฉยเห็นไหมมีคนเล่นชาร์จเทปครับ มีสไนชาร์จแล้วอ่ะ เอาละ ห้ามใช้ปืนของตัวเองนะครับ เรียบร้อย ที่ประจำ มุมเก่าเจ้าประจำ มันยิงกู มันยิงกูนี่หว่า กูวิ่งก่อนแหละ กูไม่รู้อะไรเป็นอะไร กูวิ่งก่อน เฮ้ย มีปืนดรอป ของกูเดิมเนี่ยแหละ เอาหาย เยี่ยม วางของดิ ไม่วางอีก เยี่ยม ไม่ใช่ เฮ้ย ชาร์จแท็ก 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 ขอบใจ เอ้า ปืนพก เอ้า จะชาร์จแท็กเมื่อกี้ โกงนี่หว่า มันดักกู มันดักจะฆ่ากู มันจะฆ่ากูอยู่แล้ว ไอ้เนี่ย กูรอดแล้ว กูมีปืนใช้แล้ว เอาก่อน มุมเก่าเจ้าประจำ แปะไม่เห็น ผ่านมาแล้วมึงเอ้ย เนี่ย กูตายอีกแล้วเหรอวะ มึงผ่านอย่างนั้นแหละ เอา เยี่ยม ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะมึง หัวเดือนไหมล่ะ เนี่ย บันได ไม่เอา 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 ไม่มีใครเขาผ่านบันไดกัน เขาจะไปเกิดข้างในฮะ เราดัก ทางที่เขามาแน่ๆเลยว่ะ เนี่ย ดักแม่งอัดหน้า เอ๊ะ ดักแม่งอัดหน้า แหม ระเบิดกลางมันใช้ดีจริงๆ เฮ้ยนาย เราอยากจะบอกว่า นาย เราอยากจะบอกว่าขอบใจสำหรับปืน ใครขว้างระเบิดวะ นี่ ทางแคบ โอ้โห ถูกตำแหน่งเหลือเกิน โอ้โห นาย ทำไมนายเอากล้องนี้มา ปืนนายแต่งได้นูบมากเลยนะ นายรู้เปล่า เป็นไรเฟิลที่นูบมากเลย เอ้า เมื่อกี้กูยิงใคร เอ้า มันบิน มันออกจากเกม แล้วมันก็ เฮ้ย จะบ้าตาย โอเค โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ อ๋อ ชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งโลก ประมาณนั้น ล่วง เอาละครับ เหลืออีก 1 นาที 20 วิเราได้เจอกันแล้ว สำหรับภารกิจนี้มันช่างใหญ่หลวงนัก นะครับนะ โดยกูไม่ลั่นปืนกูสักนัดเนี่ย แม่งลำบากเหลือเกิน ลำบากเหรอวะ เนี่ย แม่งกูต้องวิ่งหนีกระสุนเนี่ย นะครับ อีกหนึ่งนาทีเนี่ย กูต้องวิ่งหนีกระสุนเนี่ย ที่มันลำบากตรงนี้แหละ แล้วก็กูดรอปกล่องยาไม่ได้ด้วยเนี่ย พ่อมึงตาย เออ แค่นี้แหละที่กูต้องการ โธ่ กูลั่นปืนไม่ได้เนี่ย อิจฉาพวกมึงว่ะ กูว่าแล้ว เหลืออีก 20 วิครับผม ให้เจอกัน กับระเบิดไม่เห็นจะระเบิดเลยวะ อีก 12 11 10 ลูก 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค จบเกมนะครับผม ได้ที่ 2 นะ เพราะมันออกไป 1 นี่ นี่ นะครับ เอาเป็นว่า ไว้เจอกันวันหลังนะครับ ซาโยนาระ สวัสดีครับ